พระเจ้า นี่มันอะไรกัน ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ มันคือสิ่งปลูกสร้างคล้ายกับตึกขนาดใหญ่ที่กำลังจมอยู่ใต้ท้องทะเลในระดับความลึก 10,000 เมตรอยู่ครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนดีคนเดิมครับผม และในวันนี้เราก็กลับมาสู่หัวข้อเรื่องสยองใต้ทะเลอย่าง Deep Sea Creepypasta กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เย้ บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะ และบอกเลยว่าหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ย ผมอะโคตรตั้งใจเรียบเรียงเลยครับ เพราะหัวข้อในวันนี้มันเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ผมชอบมากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับปริศนาใต้ท้องทะเลเลย วันนี้ผมเลยต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดนั่นเอง โดยหัวข้อของเราในวันนี้นะครับ มันก็คือเรื่องราวของเมืองโบราณใต้ท้องทะเลนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้มันจะน่ากลัวสยองและน่าตื่นเต้นมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปดีกว่าครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกๆ และเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปหน่อยละกันนะครับ มนุษย์ควรสำรวจอวกาศมากกว่าใต้ทะเลลึก เพราะในบางครั้งที่ใต้ทะเลลึก มันอาจจะอันตรายมากกว่านอกอวกาศเสียอีก ดร.โทมัส ฮาร์เปอร์ หนึ่งในนักสมุทรศาสตร์ระดับแนวหน้าของโลก หรือปู่ของผมเองเนี่ย ได้พูดเอาไว้ในคลิปที่เคยให้สัมภาษณ์ในอดีตก่อนที่ปู่ผมจะจากไป ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าปู่ของผมเนี่ยปฏิบัติภารกิจอะไรในครั้งนั้น ถึงได้พลาดท่าจนไม่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้แบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้อย่างเดียวนั่นก็คือหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่ NOAA ที่เหมือนกับเป็นเพื่อนของปู่ผมเนี่ยเขาก็ได้มาแจ้งเรื่องราวการตายของปู่ให้ฟัง แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟังด้วย โดยประโยคที่ผมเศร้าใจที่สุดนั่นก็คือประโยคสุดท้ายก่อนที่ปู่ผมจะเสียไปที่เขาบอกว่าเพราะเรายังไม่รู้จักมหาสมุทรดีมากพอนั่นเองครับ ดาวเทียมสำรวจรัฐบาลได้ตรวจพบโครงสร้างบางอย่างใต้มหาสมุทรแอตแลนติกตอนกลางเข้า โดยตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นบริเวณร่องลึกใกล้กับ The Abyss หรือจุดที่เหมือนกับเป็นรอยแยกของเปลือกโลกที่มีระดับความลึกมากถึง 10,000 เมตร ซึ่งปกติแล้วดาวเทียมตรวจจับใต้น้ำเนี่ยคือมันจะไม่สามารถสแกนทะลุลงไปได้ลึกขนาดนั้น แต่มันสามารถจับบางสิ่งบางอย่างจากสัญญาณโซน่าได้ และภาพที่ได้จากจุดที่ว่านั่นมันก็คือโครงสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ดูเหมือนกับว่าเป็นตึกสูงหลายหลังเนี่ยเรียงตัวอยู่อย่างกับเป็นโครงสร้างผังเมืองยังไงอย่างนั้นเลยครับ แต่ เอ๊ะทำไมเมืองมันถึงอยู่ใต้ทะเลได้ล่ะ หรือมันอาจจะเป็นเมืองโบราณที่มนุษย์เราไม่เคยเจอมาก่อนหรือเปล่านะคำถามเกิดขึ้นมากมายในหมู่นักวิจัยในตอนนั้น ซึ่งก็รวมไปถึงผมด้วย ใช่ครับ ผมคือดรโทมัสฮาร์เปอร์ที่ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำงานอยู่กับหน่วย NOAA หรือว่าองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาตินั่นเอง แต่จะยังไงก็ตามครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นฮะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ เรื่องการค้นพบสิ่งปลูกสร้างใต้ทะเลที่ว่านั่น เพราะแทนที่เราเจอมันแล้ว มันก็ไม่ควรจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้แล้วถูกไหมก็แค่ส่งเรือดำน้ำไร้คนขับไปสำรวจก็จบแล้ว แต่มันกลับไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับ เพราะมันกลายเป็นว่าทุกครั้งที่หน่วยของเราได้ส่งหุ่นยนต์สำรวจลงไปในจุดที่เข้าใกล้กับพื้นที่นั้นแล้วอะปรากฏว่าสัญญาณของหุ่นมันกลับหายไปเฉยเลยครับราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างปล่อยคลื่นสัญญาณรบกวนออกมาจนทำให้หุ่นเนี่ยไม่สามารถใช้การได้เลย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ครั้งหรือ2ครั้งนะ แต่มันเป็นทุกครั้งเลยที่ส่งหุ่นยนต์ลงไป เท่านั้นยังไม่พอความประหลาดมันก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะมันได้มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ลองส่งหุ่นยนต์สำรวจลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเราก็ได้พบกับเสียงปริศนาใต้ท้องทะเลตรงจุดนั้นเข้า ซึ่งเสียงที่ว่านั้นในตอนแรกที่พวกเราฟังอ่ะพวกเราคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เสียงคลื่นใต้น้ำอะไรแบบเนี้ยแต่พอลองฟังไปหลายๆรอบ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังพูดอยู่ใต้ท้องทะเลยังไงอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งฟังดูแล้วน่ากลัวมาก และนอกจากนี้ใครที่เคยได้ฟังเสียงที่ว่านี้เข้าไปอ่ะ บางคนถึงขั้นมีอาการประสาทหลอนไปเลยก็มี และด้วยเหตุการณ์ปริศนาตรงนี้ เลยทำให้รัฐบาลตัดสินใจที่จะปิดบังข้อมูลนี้เป็นความลับ และได้เรียกใช้ทีมสำรวจมืออาชีพ มาลงไปหาคำตอบในพื้นที่ที่ว่านั่นทันทีเลยนั่นเอง โดยคนที่จะเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ หลังจากที่มีการคัดเลือกคนอย่างเข้มงวดแล้วเนี่ย ก็จะมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 5 คนนั่นก็คือ 1. เจมส์ คาร์เตอร์ วิศวกรเรือดำน้ำและนักดำน้ำอายุ 39 ปี ลินดา โซเรนสัน นักชีววิทยาทางทะเลอายุ 35 ปี มาร์โก เบลลินี นักสำรวจใต้ทะเลชาวอิตาลีอายุ 42 ปี โอลิเวอร์ แชนเดอร์ส เจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคอายุ 33 ปี และผม ดรโทมัส ฮาร์เปอร์ อายุ 40 ปี ทำหน้าที่ศึกษา และบันทึกข้อมูลบันทึกวิดีโอภูมิศาสตร์ใต้ท้องทะเลนั่นเองครับ ในวันที่จะออกปฏิบัติภารกิจในวันนี้ที่ใจกลางทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยบอกเลยว่าสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างปลอดโปร่งเลย แต่คลื่นทะเลมันดูสงบนิ่งเกินไปจนผิดปกติยังไงก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ที่เราวางแผนไว้อยู่ดี และตอนนี้คือเวลา 21:45 45 นาที เป็นเวลาที่พวกเราค่อยๆ ใช้เรือดำน้ำ Nautilus 9 หรือว่า Nautilus 9 ค่อยๆ ดำน้ำลงสู่ใต้ท้องทะเลในจุดที่เราจะไปสำรวจในที่สุด และเราก็ค่อยๆ ดำลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนพวกเราเนี่ยได้มาถึงโซนที่เข้าใกล้ 1,000 เมตรได้แล้ว ซึ่งตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้บันทึกเรื่องราวไว้ทั้งหมดเป็นหลักฐานหมดเลย บอกเลยว่าวิดีโอที่ผมเก็บภาพมาทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนเริ่มภารกิจ หรือตอนที่จะไปถึงเมืองใต้น้ำนั้น ผมเชื่อเลยว่าถ้าทุกคนได้เห็นแล้ว ทุกคนจะต้องทึ่งกันมากๆอย่างแน่นอนครับ แสงจากผิวน้ำเริ่มเลือนลางหายไป น้ำรอบตัวเริ่มเย็นตัวลงจนถึงจุดเยือกแข็ง ณ จุดนี้จะมีแรงดันมากพอที่จะบดขยี้เรือดำน้ำธรรมดาให้แหลกละเอียดได้ และในตอนนี้พวกเราก็มาถึงจุดที่ว่านั่นแล้ว พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ คือสิ่งปลูกสร้างคล้ายตึกขนาดใหญ่กำลังตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าพวกเราครับ และในจอเรดาร์เนี่ยก็ยังแสดงภาพให้เราเห็นอีกว่า สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่1ตึกหรือ 2 ตึก แต่มันมีอยู่เยอะมาก และเรียงรายกันจนเป็นเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่งเลย แถมมันยังมีสภาพที่สมบูรณ์มากอีกด้วย ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลย แต่ผมบอกเลยว่านี่คือการค้นพบใหม่ที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนอย่างแน่นอนครับ และจากที่ผมได้ดูโครงสร้างต่างๆ จากตาเปล่าไปเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ผมตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลย เพราะที่นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นอารยธรรมโบราณที่มนุษย์เราอ่ะยังไม่เคยค้นพบมาก่อนเลยด้วย เนื่องจากว่ามันไม่มีบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์เรื่องไหนที่ผมเคยศึกษามา มีผังเมืองหรือรูปแบบตึกแบบนี้ และที่สำคัญในขณะที่เรากำลังขับเรือดำน้ำสำรวจบริเวณรอบๆอยู่เนี่ย เราก็ได้เจอตึกขนาดใหญ่ตึกหนึ่งที่มีอักษรบางอย่างสลักอยู่อีก ซึ่งเท่าที่คนในเรือดำน้ำดูกันเนี่ย คือไม่มีใครสามารถบอกได้เลยครับว่าสัญลักษณ์ที่ว่านั่นมันคืออะไร และมันมีความหมายว่าอะไร และพอดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ยิ่งดูเหมือนจะเป็นภาษาที่ไม่ใช่อักขระที่มนุษย์โบราณผลิตขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลยครับ จนมันเหมือนเป็นรหัสลับบางอย่างยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งยิ่งมองนานๆ ก็ยิ่งรู้สึกขนลุก เพราะไม่รู้ว่าพวกเราตาฝาดไปหรือเปล่านะ แต่พวกเราอะเห็นเหมือนกันเลยนั่นก็คือตัวอักษรโบราณเหล่านั้นอะมันเคลื่อนไหวแล้วมันเปลี่ยนรูปร่างเองได้เฉยเลยครับ คือในตอนแรกอะพวกเราคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนจากน้ำเท่านั้นแหละ เลยทำให้พวกเราอะเห็นเป็นแบบนั้น แต่พอยิ่งมองมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งไม่ใช่ภาพสะท้อนในน้ำเลย แต่มันดูเหมือนตัวอักษรเหล่านั้น มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่จริง ๆ ครับ และในขณะที่พวกเรากำลังมึนงงกับสิ่งที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ จู่ๆมันก็ดันมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น เฮ้ย ใครพูดอะลินดาหนึ่งในทีมสำรวจที่มาด้วยกันถามถึงต้นตอเสียงปริศนาที่แลบเข้ามาในหูเธอครับแต่พอเธอหันไปหาเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเธอก็พบว่าทุกคนยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ได้มีใครขยับปากเลยครับนี่มีใครเปิดไมค์ไว้หรือเปล่า ก็ไม่นะ เสียงกระซิบดังขึ้นมาอีกครั้งและคราวนี้ทุกคนก็ได้ยินมันด้วยซึ่งในตอนนี้ทุกคนต่างเริ่มกลัวกับเสียงที่ว่านั่นแล้วเพราะมันฟังดูเหมือนภาษาโบราณบางอย่างที่ไม่ได้มีใครสามารถเข้าใจมันได้เลยและที่แปลกที่สุดเสียงนี่มันดังมาจากทุกทิศรอบตัวเราอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอตอนนี้เรือดำน้ำของพวกเราก็เริ่มเกิดความผิดปกติมากขึ้นแล้วตั้งแต่เครื่องมือวัดแรงดันน้ำเริ่มแสดงค่าที่ผิดปกติระบบไฟฟ้าเริ่มกระพริบเป็นจังหวะแปลกๆเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างรบกวนแถมกล้องอินฟราเรดเริ่มจับภาพแปลกๆบางอย่างที่เหมือนกับเงาได้อีกซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าเครื่องมันรวนหรือเปล่าแต่มันแจ้งเตือนไม่หยุดเลยและที่สำคัญที่สุดคืออุณหภูมิน้ำรอบๆตัวพวกเราจากที่มันเคยคงที่มาตลอดจู่ๆมันก็ได้ลดลงไปอย่างรวดเร็วจาก4องศาไปถึงติดลบ2องศาในไม่กี่วินาทีเลยครับในตอนนี้พวกเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่พวกเราก็เดาได้อย่างเดียวว่ามันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆกับพวกเราตรงนี้อย่างแน่นอน เฮ้ย นั่นมาอะไรอะโอลิเวอร์ชี้นิ้วไปที่จอภาพและทุกคนก็ค่อยๆหันไปดูและภาพที่ปรากฏอยู่ที่จอนั้นมันก็ทำให้พวกเขาแทบจะหยุดหายใจไปเลยเพราะในจอมอนิเตอร์มันได้แสดงถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดที่กำลังยืนมองพวกเขาอยู่ครับซึ่งมันไม่ใช่ปลามันไม่ใช่ฉลามมันไม่ใช่สัตว์น้ำชนิดใดๆที่พวกเขาเคยเจอมาก่อนแต่มันเป็นเงาที่สูงราวๆ 3-4 เมตรที่กำลังอยู่ใจกลางซากตึกและกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาแบบไม่ลดละสายตาเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ควรจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอาศัยอยู่รอดในระดับน้ำความลึกนี้ได้เลยนะหยุด อย่าขยับอย่าทำอะไรทั้งนั้นแจมพยายามเรียกสติทุกคนให้อยู่ในความสงบแต่ตอนนี้ลินดาเริ่มหายใจแรงขึ้นและเธอก็รู้สึกถึงบางอย่างที่เหมือนกับมีแรงดันมหาศาลที่มองไม่เห็นมาจากไหนไม่รู้เนี่ยถาโถมใส่เธอมากขึ้น มันกำลังมองเราอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนายดูค่าพวกนี้สิตอนนี้ระบบไฟฟ้าของเรือดำน้ำเริ่มขัดข้องจนทำให้ไม่สามารถควบคุมใบพัดเรือหรือระบบลอยตัวฉุกเฉินได้แล้วและค่าความดันในเรือดำน้ำเนี่ยก็เริ่มทำงานผิดปกติมากขึ้นแล้วด้วยเพราะตัวเลขเนี่ยเริ่มพุ่งสูงอย่างไร้เหตุผลในขณะที่เรือดำน้ำเนี่ยยังอยู่จุดเดิมตรงนั้นเลยครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปตัวเรือไม่น่าจะทนไหวแน่ๆและในขณะที่พวกเขากำลังพยายามแก้ไขปัญหาอยู่นั้นทันใดนั้นเองมันก็ได้มีบางอย่างแทรกเข้ามาในระบบสื่อสารพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจมส์นี่มันเสียงของนายไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เสียงปริศนานั่นได้พูดประโยคบางอย่างออกมา ซึ่งก็ยังจับใจความมากไม่ได้นะ แต่ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นภาษาที่เราจะเข้าใจยังไงอย่างนั้นได้เลย แต่เสียงที่ว่านั่นน่ะ มันกลับมีน้ำเสียงและโทนเสียงที่เหมือนกับเจมส์ที่เป็นหนึ่งในนักสำรวจที่อยู่ในเรือดำน้ำแห่งนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวนะ ลักษณะการพูดแบบนี้มันคล้ายกับอะไรบางอย่างที่เราเคยเจอมาก่อนหรือเปล่าวะ ใช่ มันคือเสียงลักษณะเดียวกันกับที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้เลย แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงมันค่อยๆชัดขึ้นล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ มันพูดกับพวกเราว่าเราอยู่ที่นี่ใช่ไหม ในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจกับเสียงที่ว่านั่น จู่ๆโอลิเวอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยทุกคน ชิบหายแล้ว ไอ้เงาที่ว่านั่นมันหายไปแล้วเว้ย แล้วทันใดนั่นเอง จู่ๆได้มีเสียงกระแทกดังสนั่นไปทั่วเรือจนทำให้เรือเนี่ยโคลงเคลงเลย และดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีบางอย่างพุ่งมาชนกับตัวเรือดำน้ำจากทางด้านนอกเข้าแล้ว และระบบแจ้งเตือนเนี่ยก็ร้องดังไม่หยุดไปทั่วห้องควบคุมเลยด้วย และที่สำคัญบนจอมอนิเตอร์ก็ยังแสดงให้เห็นอีกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังว่ายน้ำอยู่รอบๆเราอย่างรวดเร็วอีก ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวและตึงเครียดมากๆ แต่ผมพยายามจะเก็บหลักฐานแล้วก็ footage ให้ได้ทั้งหมด และในความโชคร้ายนี้ก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับ เพราะหลังจากที่มีการกระแทกอย่างรุนแรงจากอะไรบางอย่างเมื่อกี้เข้าไป มันเลยทำให้ระบบไฟฟ้ากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ฮะ ระบบไฟฟ้ากลับมาทำงานแล้ว ทุกคนรีบออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลย มาโก้ไม่รีรอ รีบกดปุ่มลอยตัวฉุกเฉินทันทีครับ และในตอนนี้เรือดำน้ำก็ค่อยๆลอยขึ้นอย่างรวดเร็วแล้ว แต่ในขณะเดียวกันในจอมอนิเตอร์ มันก็ได้แสดงให้เห็นถึงดวงตาสีแดง นับสิบนับร้อยดวงกำลังว่ายน้ำตามพวกเรามาอยู่ และมัน ก็ว่ายมาเกาะที่เรือดำน้ำของพวกเราจนได้ ตอนนี้พวกมันส่วนหนึ่งเกาะอยู่ที่เรือดำน้ำนอติลุสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกมันค่อยๆเหมือนกับจะงัดแงะ แล้วก็ทุบทำลายเรือดำน้ำทีละนิดทีละนิดด้วย ซึ่งถ้าเรือดำน้ำมันพังหรือชำรุดจนมีรูอากาศ หรือรูหยดน้ำเพียงแค่รูเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้เรือดำน้ำทั้งลำถูกบีบอัดด้วยแรงดันน้ำมหาศาลจนแหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เลยครับ และในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้ว ฉะนั้นสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้ในตอนนี้ก็คือ จะต้องแจ้งเรื่องราวและข้อมูลทั้งหมดให้คนบนบกทราบ พวกเราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะอัดวิดีโอสุดท้ายแจ้งให้กับทุกคนได้เห็นมากที่สุด แล้วก็ได้นำ footage ต่างๆที่สำรวจได้เนี่ยติดไปกับวิดีโอนั้นด้วย ซึ่งประโยคสุดท้ายที่ผมได้พูดทิ้งท้ายไว้ในวิดีโอนั้นก็คือเราไม่ควรมาที่นี่เพราะเรายังไม่รู้จักมหาสมุทรดีพอนั่นเองครับและหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จแล้วพวกเราเนี่ยก็ได้นำข้อมูลต่างๆยัดเข้ามาในทุ่นเก็บข้อมูลแบบลอยตัวฉุกเฉินหลังจากนั้นผมก็กดปุ่มลอยตัวทันทีซึ่งตัวทุ่นเก็บข้อมูลลอยตัวฉุกเฉินเนี่ยก็ได้ถูกปล่อยออกไปอย่างปลอดภัยและก็ได้เล็ดลอดจากการไล่ล่าของบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยแต่ พวกเราก็คงจะไม่รอดแล้วแหละครับ และทันใดนั้นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ชอบกันบ้างไหมครับลองคอมเมนต์บอกผมว่าหน่อยแล้วกันนะอันนี้คือผมบอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งใจเรียบเรียงมากๆเลยนะแล้วก็ตอนเขียนไปเนี่ยคือขนลุกทั้งเรื่องเลยแล้วก็ผมหวังว่าหลายๆคนจะชอบเหมือนกันนะครับและที่ผมตัดสินใจตัดจบแบบนี้เนี่ยเพราะอยากให้รู้ว่าจุดจบมันมีแค่นี้จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็สามารถลองไปจินตนาการกันได้นะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดกระแสตอบรับดี อาจจะมีภาคต่อก็ได้นะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวว่ากันแต่ถ้าเกิดหลายหลายคนชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเป็นคนแรกๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ผมเอ็ม Pongpitak ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ